จริงๆ อันเนี้ยตะเวนหาร้านซีฟู้ดค่ะแล้วก็กินมาหลายร้านแล้วมันก็รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรที่มันใช่เลยจนมาเจอร้านนี้
แล้วร้านนี้ถ้า
ก็พอเห็นรีวิวใช่
สิบถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบแล้วกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอาหาร
ประทับใจมาก <laughs> เพราะว่าเคยกินมาหลายร้านเหมือนกันที่เป็นซีฟู้ดแต่ว่ายังไม่เจอร้านที่ให้แบบถูกใจหลายอย่างแบบอันนี้ก็อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยใช่ตอนนี้หอยนางรมคือหาหลายร้านบางทีก็ไม่สดเนาะเราก็เลยเออร้านเนี้ยแหละคือตัวใหญ่ด้วยสดด้วยอร่อยด้วยหวานมากใช่ค่ะจริงๆอันเนี้ยตะเวนหาร้านซีฟู้ดค่ะเราก็กินมาหลายร้านแล้วมันก็รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรที่มันใช่เลยจนมาเจอร้านนี้
แล้วร้านนี้ถ้า
ก็พอเห็นรีวิวใช่
สิบถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบแล้วกันค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะอาหารเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ก็อร่อยถูกใจครับหลายเมนูเลย อย่างอย่างเช่น มะระไฟแดงเนี้ยอ่าถูกใจใช่เลยครับ
ถ้าสมมติให้เต็มสิบให้คะแนนเท่าไหร่
แล้วก็ ประมาณสิบเลยครับ
อืม
เพราะว่า ถูกใจมาก
โอเคขอบคุณมาก
โอเคครับ